น้องกัน
ยาเปล่าเนี่ยไม่มี แว่
นั่งมอไซค์
นี่มันซ้อม
เออ วิ่งกันขนาด
โอเค201เหมือนเดิม
ได้ไหมพี่ออน ได้ไหมงงไปหมดแล้วเนี่ย ได้ไหมพี่ออน
ไม่ได้ละบังละคนตากล้องบังไม่เป็นไร
ได้ไหมหน้าไหวไหม
ไหนกล้องเขา
โอเคไหม
อันนี้ก็บังอีกแล้วใช่ไหม
เอางั้นต่อเลยครับคนที่
ตรงนี้ไม่ยืนได้ไหมเยอะหน่อยนะดูพ่อจัดคิว โอเคเปล่า นี่ก่อนนะคะช่อง3ได้ยินอยู่ฝั่งนู้นหรืออยู่ฝั่งนู้น
ก็ยังเหมือนเดิม คนนี้หัวบัง
ดูมันเละ มันปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยเอาออกที ตาแดงแดงอย่าไปยะน้องแดงน้องเจ็บหัวอ้าว อย่าไปยะน้องแดงน้องเจ็บหัวอ้าวน้องบอกอย่าไปยะอย่าไปยะน้องบอกอย่าไปยะอย่าไปยะอย่าไปยะน้องแดงน้องเจ็บหัวอ้าวปีหน้าจะมีลำวงปีหน้าจะมีลำวงน้องปวดท้องป่องอย่าไปยะอย่าไปยะน้องปวดท้องป่องอย่าไปยะอย่าไปยะ เฮิป เฮิปเฮิปเฮิปโอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตาลาลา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  ตุ่มใส่น้ำใส่น้ำไม่เต็มตุ่มใส่น้ำไม่เต็มตุ่มแล้วเราจะชื่นใจแล้วเราจะชื่นใจตุ่ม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 ได้ซ้ายได้ขวาได้หน้าได้หลังได้ซ้ายได้ขวาได้หน้าได้หลังเด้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 งดึงตึงตึงกันหย่อนตึงตึงกันหย่อนกันหย่อนตึงตึง อะไรเอ่ยมันเด้งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเอ่ยมันเด้งตรงนี้อ๋อหนังสติ๊กมันเด้งดึงเด้งดึงอ๋อหนังสติ๊กมันเด้งดึงเด้งดึงพี่จ๋า เสียเงินแดงถึงมาลาไปหมด พี่จบเรียนมาทั้งทีจะหยอดจะฟรีหนูก็คงให้หมด ขอให้พ่อพ่อพ่อขอให้เท่าเท่าเท่าเด็กเอาเอาเอาให้หมดหมดหมด
ภรรยาของมัน
บ้านบ้านบ้าน หมดยังคะถ่ายรูปถ่ายรูปหมดยังคะใครยังไม่ได้ถ่ายบ้างเลย
โอเค ขอบคุณมากครับ
ตบท้ายคนที่ยังไม่ได้ถ่ายหน่อยค่ะ
ขอบคุณมากทุกคนครับ ถือว่าภูมิใจวันนี้เห็นแบบ หน้าตา โอเคกลับบ้านครับ มาก จ้า ดีใจเหมือนกันวันนี้ที่ มีบูมด้วยเหรอ ไม่อยากฟังตัวเละเทะ ไม่มีฮะเอาวันจริงดีกว่าวันจริง กล้องใหม่เว้ย เอาเหรอ ขอบคุณมาก นะครับ ใครถ่ายที่แสงมืดๆก็ช่วยปรับแสงหน่อยนะฮะ
วันนี้ข่าวแล้วไม่ใช่เหรอพี่กัน วันนี้ข่าวแล้ว
ไปพ่ออยู่นี่ ไปด้วย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ มาก